โอ๊ย
กระชากกันเนี่ย เอ้ย
จะได้ออกกล้องกับเขาก็อิจฉา
ข้างในนั่นน่ะ ข้างในนั่นน่ะ
จะได้ออกกล้องกับเขาตัวหน่อยก็มือไม้สั่นหมดเนาะกู
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แอลลี่ยังอยู่ที่นครสวรรค์อยู่นะคะ วันนี้กำลังจะเตรียมตัวกลับไปทำงานแล้วนะคะ ซึ่งแอลลี่กลับมาเที่ยวสงกรานต์ที่บ้านที่นครสวรรค์นะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณยายหรือว่าคุณแม่แอลลี่นั่นเองนะคะ ก็จะมีมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในสวนไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็สอยมะม่วงก่อนนะคะ สอยไม่ได้นะคะคุณผู้ชมมันสูงเนาะ แต่ว่ามันดกมากเลยนะคะ แต่ว่าไปไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันเปรี้ยวมากเลยเนาะ ต้องแบบว่าให้กินสุกอะถึงจะอร่อยนะคะ เขาเรียกมะม่วงอะไรนะ อกร่องเนาะ ตอนนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นเองเนาะ แล้วมันก็ดกมากๆเลยด้วยเนาะ เอาไปสามคน <laughs> สามคนนะคะ สามพี่น้องแบ่งๆกันไปนะคะ ไม่ได้เอาไปเยอะเนาะ เดี๋ยวเราไปสอยมะม่วงกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเก็บมะนาวนะคะ
เออ มาเก็บมะนาวช่วยป้าเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะนาวกันต่อนะคะ อันนี้เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ ของคุณยายนะคะ ปลูกไว้ต้นเดียวแบบว่ามันออกลูกตลอดปีเลยนะคะ เนี่ยดกมากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่แก่มากเท่าไหร่ก็ต้องเลือกเอานะคะ ลูกใหญ่ๆแก่ๆเนาะ แล้วก็น้ำดีมากเลยนะคะ ดกตลอดปีนะคะ ออกดอกออกลูกตลอดปีเลย อันนี้กลับบ้านทีไรก็จะเก็บมะนาวของยายมาตลอดเลย คุณยายก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะ เรียกแทนเด็กๆว่าคุณยายเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีสาวน้อยก็คือหลานของไอรี่มาช่วยเก็บมะนาวด้วยนะคะ นางจะชอบเดินตามนะคะ ป้าไปไหนก็จะไปด้วยเนาะ ก็เก็บไม่เยอะนะคะ แบบว่าเอาพอประมาณเนาะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ทำอะไรนะคะ เอาไปแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ พอได้กินเนาะ
เออ เออ เอามา นี่ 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 ไหนได้ละ อ่ะ นี่เอาลูกนี้นี่ ถึงไหมน่ะ เดี๋ยวป้าเอาเอง
โอเค ไม่ใส่ถุงมือ
ไม่ใส่หรอกถุงมือพลาสติกมันจะไปกันอะไรได้ล่ะ
กันได้ อันนี้ลูกเล็กยังไม่โต
ลูกเล็กยังไม่เอา
ใช่ลูกเล็กไม่เอา
เดี๋ยวยายบ่น
ฮะ
เอาลูกเล็กเดี๋ยวยายบ่น
มันมี
นู่นนู่นนู่น
โอเคสองบัวเนี่ย เนี่ย
เออเออ
โอ้
พอแล้วลูก นั่นแหละเอาที่มือน่ะมา ถุง
โอเค นู่นสองลูกนะ
พอแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอลูกนึง
นั่นน่ะร่วงลูกนึงน่ะ
เอ้า ร่วงได้ยังไงเนี่ย นี่เล็ก
อันนี้มะนาวที่เก็บได้นะคะ ก็ลูกใหญ่พอสมควรนะคะ แต่ว่าไปไม่เยอะเนาะเดี๋ยวเราจะไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็ล้างมะม่วงด้วยเนาะ ไปค่ะทุกคนเตรียมตัวกลับบ้านไปทำงานกันนะคะ
อันนี้เป็นมะม่วงที่เราเก็บได้นะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่ได้เอาไปเยอะนะคะ เอาแค่พอกินเนาะ แต่ว่าต้นที่บ้านดกอยู่นะคะ มีหลายลูก กำลังหัวเหลืองๆเลย เก็บไปกินกันที่กลับไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเก็บ ผลผลิตของคุณยายไปด้วยนะคะ นี่เป็นมะม่วง แล้วก็นี่มะนาว เราจะล้างน้ำแล้วก็ให้แห้งก่อนนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ ช่วงนี้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวจะกลับวันนี้แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ